ว้พระค่ะไหว้พระเพราะว่าไม่ได้ไปมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ
อืม
อืม
เอออันจริงรู้สึกไงหลายคนบอกว่าเราไปขอลูกอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ไปมูเรื่องลูกไหมคะ
เฮ้ยไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอขอทำไม
แต่มีคนคอมเมนต์นะแบบขอให้สมหวังขอสมหวังนะที่ไม่รู้ว่าขออะไรนะ
ไม่ได้อยากยังไม่ได้อยากมี
เอออันจริงรู้สึกไงคนมองว่าแบบว่าเราไปขอลูกก็แหละ
ไม่อะค่ะ ไปขอแบบงานไปขอความราบรื่น ขอความสุขอะไรอย่างเงี้ย สุขภาพต่างๆ ให้ตัวเองและครอบครัวค่ะ
อันจริงเรื่องลูกมีเกริ่นให้ท่านได้เห็นได้ยินไหมคะ
ท่านคะ
ไม่เลยจริง ๆ ไม่เลย
ไหนๆไปทั้งที
ไม่เลย ไม่เลยค่ะว่าฝากไข่ไปแล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือเรายังคงยึดแผนเดิมของเราอยู่
ใช่ค่ะยึดแผนเดิมอยู่
อืม จริงๆรู้สึกที่หลายคนเชียร์ว่าโอ้ต้องมาแล้วแหละ
ก็เข้าใจอะว่าแบบ ตอนคบกันก็ลุ้นให้แต่งงาน พอแต่งงานก็ลุ้นให้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริง ๆ เรารู้สึกว่าเราอะแบบถึงแม้ว่าจะสามสิบกว่าแล้ว <laughs> แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราสามสิบกว่าอะเรารู้สึกเหมือนเราอยากเที่ยวยังอยากทำงานยังอยากเฮฮากับเพื่อน เหมือนจริง ๆ เราเราเพิ่งจะได้เริ่มใช้ชีวิตจริง ๆ ก็คือตอนตอนอายุขนาดเนี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆก็ทำงานทำงานทำงานอย่างเดียวเลยอะ
อืม
เรามี feel ความเป็นคุณแม่อยู่ในหัวบ้างไหม
เอ่อตอนนี้เวลาอุ้มลูกของเพื่อนทุกคนก็เห็นแววแล้ว <laughs> แต่เราอะยังเรากลัวไปหมดเลยว่าแบบ จะล้มไหมจะดูแลยังไงแบบ ก็พยายามคิดนะว่าเราจะเป็นแม่แบบในรูปแบบแบบไหน แล้วพี่หมากจะเป็นพ่อแบบไหน
แล้วแบบไหนคะ
ก็ยังยังคิดไม่ออก ตอนนี้เป็นแม่หมาไปก่อน
ยังไม่มีหัวในหัวสมองหรอว่าแบบเออฉันอยากเป็นแม่ยังไง
ไม่เลยค่ะแบบแบบรู้แต่ว่าตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่พร้อมเลยค่ะ
เพราะว่ามันการมีลูกมันยากใช่ไหมในการเลี้ยงดูหนึ่งของเรา
อืม
มันยากค่ะแล้วก็แบบ เออผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนเลยนะ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะแบบเปลี่ยน
อืม อ่ะอย่างอย่างอย่างตอนที่ไปลองไปอุ้มหลานๆอย่างเงี้ยมัน feel มันเป็นยังไง
<laughs> ก็น่ารักดี แล้วก็เห็นแล้วก็แบบอืออะไรอย่างเงี้ยแบบตะมุตะมิ
ได้บอกหมากไหมสักคนลองดูก่อนนะ
ก็มีแน่แหละแต่ว่า <laughs> แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เออ
อุ้มแล้วแบบไม่ใจอ่อนอยากจะมีเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ เพราะว่า
ทำไมทำไมไม่หนักแน่นอย่างนั้นน่ะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ค่ะ
เออแต่เพื่อนทุกคนก็เชียร์เราหมดแล้วนะทุกคนเชียร์เราหมดแล้วนะ
ใช่เพื่อนก็เชียร์อยู่ค่ะแบบ ทุกคนก็เชียร์ค่ะ ว่าแบบ อืมเอามาแบบน่าจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ได้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวค่อยน่ารักในอนาคตก็ได้
อืมไอ้อย่างอย่างกระบวนการฝากไข่มันเริ่มมันจะเริ่มได้เมื่อไหร่เป็นรูปเป็นร่าง เป็นวางแผนไว้
ตอนนี้ตอนนี้ฝากฝากไปก็เยอะอยู่ค่ะเป็นแบบ จริงๆก็เดี๋ยวต้องมา plan เรื่อง เดี๋ยวต้องไปหาซินแสก็ <laughs> plan ฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยก่อนด้วยค่ะ
เลิกในการ
อืม
เลิกนี่คือมีมีเลิกฝากไข่หรือ
ไปฝาก
เลิกทำ
เลิกอะไร
ฤกษ์ที่จะแบบมีคลอดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องวางแผนว่าจะจะมีแบบ
อืม
เริ่มเมื่อไหร่
แต่แต่ใจเราจะเป็น ปลายปีนี้หรือปีหน้าดี
อุ้ยไม่อะค่ะ ไม่ไม่ไม่น่าจะแบบ นู่นสองสามปีอะไรอย่างเงี้ย
อีกสองสามปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คิมเองก็เป็นคนเชื่อใช่ไหมว่าเวลามีลูกต้องปีไหนไงถึงขั้นต้องดูซินแส
คือที่เชื่อเนี่ยคือเพราะว่าแบบฟังพี่ๆเขาเล่ากันเขาแบบว่าอย่าให้ลูกแบบขัดกับพ่อแม่แค่นั้นก็พอ
อ่า อืมถ้าเกิดซินแสบอกว่าปีหน้าดีอย่างเงี้ย
อืม
เออไงยัง
หาใหม่
เปลี่ยนคนเหรอเปลี่ยนซินแสเหรอ
เปลี่ยน
เปลี่ยนซินแสเลยเหรอ
เอาที่ตรงกับเราเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยมันต้องมีดีแหละมัน
เออ
อย่างซินแสเขาบอกว่าต้องเป็นปีอะไรคะ
ต้องมี
ได้ดูอย่าง
ดูแล้วค่ะ
เป็นปีม้าใช่ไหม
จริงๆเขาก็บอกว่าแบบก็มีได้ตลอดแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ
มีได้เลย
เหมือนจะมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันดวงเราเริ่มขึ้นแล้วว่าแบบ จะมีแล้วอยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราจะแบบ
อ่ะแต่แต่ดวงมาแล้วนะ
ปิดกั้นประตูยังไง
แต่ดวงมาแล้วนะเธอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้ปิดประตูล็อกกลอนอยู่
แบบเออปิดตายเลย
เรียกว่าต่ำๆคือสามปีเลยเหรอ
ใช่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เขาบอกว่าหลังจากสามปีแล้วมันจะดียังไง
เขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนพี่หมากอะ <laughs> เกิดปีม้าใช่ไหมคะคิมเกิดปีแพะ จริงๆลูกอะควรจะเกิดปีระหว่างปีม้าจะดีมากเลย
อืมก็
ก็คือใช่แต่จริงๆซินแสบอกว่าให้มีแฝดเลยจะได้เป็นสามม้าในบ้านผมว่ารวยถ้ามีสามม้าคิวไม่พอก่อน
แพ้เหนื่อยเลย
แพ้เหนื่อยนะ
แพะเหนื่อยเลยแพะรับบาป
เอออันแกที่เกิดจากที่สื่อบอกว่ามีให้แฝดไปเลยอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงเห็นด้วยไหม
ไม่เห็นด้วยค่ะ
แต่มันเหนื่อยรอบเดียวเลยไง
ไม่ค่ะเข้าใจเข้าใจเข้าใจมากๆเลยคนที่อยากมีแฝดแล้วมันเหนื่อยยังไงแล้วเข้าใจเลยว่าอยากท้องทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราอยาก มีทีละคน
แล้วแล้วหมากว่าไงบ้างถ้าเกิดจะมีแฝดหรือยังไงเขาเห็นยังไง
ไม่เลยเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
อืมคนเดียวคนเดียวตีคนก่อน
ทีละคนนะคะเรารู้สึกว่าเรายัง manage กับอะไรแบบแบบที่มากกี้ manage อะไรอย่างเงี้ยเราเราทำไม่ได้ nature เรามัน วุ่นวายขนาดนั้นไม่ได้ อืม
อืม
แต่ไม่กลัวเพื่อนที่จะแต่งทีหลังเขาจะนำไปก่อนใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะ
อ่าแล้วอย่างอย่างที่เราไปเราขอเรื่องงานแล้วย่าขออะไรบ้างได้ถามบ้างไหม
เรื่องงานเหมือนกันค่ะ <laughs> เรื่องงานเหมือนกันเพราะว่าย่าเนี่ยเอาจริงๆย่าคือได้ไปแค่วัดเดียวเพราะนางมาตามมาวันที่สองใช่ค่ะคือเขาตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นมากๆเลยว่าจะแบบมาขออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ตอนนี้เราก็ของานแบบล้วนๆจะมีโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าอะไรไหมที่ขอ
ของงานใช่ อืมขอไปเรื่อยอะค่ะ
อ๋อ ขอให้มีงานก่อนเนาะตอนนี้คุณแม่
ใช่ก็คือก็ก็ทำงานไปก่อนค่ะ
จริงๆมันกดดันไหมเพราะเวลาคนเจอแล้วคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะมีน้องเมื่อไหร่จะมีน้องอย่างเงี้ย
ก็มีก็ก็ตอนนี้ก็พูดว่าแบบย่างย่างเป็นร้อยรอบเลยอะค่ะ <laughs> แบบเมื่อไหร่จะมีน้องเลยย่างย่างย่างเนี่ยอืม
รอหลายวันเดี๋ยวน่าจะใจอ่อน
น่าใช่ค่ะ ต้อง
ครอบครัวเขาไม่กดดัน
ต้องแบบ ไม่เลยอะค่ะครอบครัวก็ support แต่เขาก็จะเตือนเตือนว่าแบบ เออสามสิบกว่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรากับปากใครมูเก่งกว่ากันอะ
ใครนะคะ
ใครมูเก่งกว่ากันที่ต้องไปดูนู่นดูนี่ดูเลิกต่างๆนานา
ระหว่างคิมกับพี่หมากอะคะ <laughs> ว่าไงล่ะ
แต่ก็ลงไอจีเนาะ
คิมเป็นคนพาพี่หมากเข้าสู่วงการนี้เองคิมเอง
เออ
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าคุณจะเป็นคนชอบมูอะไรอย่างงี้ทำไมถึงชอบมูชอบ
ชอบแล้วก็ชอบดูดวงไม่รู้เหมือน
สบายใจ
เอาจริงเหรอ
กันใช่ค่ะจริงๆก็แบบก็อยากฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่ซีเรียสนะคิมเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าใครทักมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนหมอ
แล้วก็ทำบุญของเราเรื่อย
หรือว่าเปลี่ยนหมอ
เวลาหมอ เดี๋ยวเวลาหมอทักให้ทำอะไรเราต้องทำตามเลยไหม
ๆก็ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ ถ้าทักอะไรที่เราแบบเกินเอื้อมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำ
อืม แล้วหมากมีแบบมีบอกว่าเพลาๆหน่อยลูกเพลาๆหน่อย
ไม่นะตอนนี้เขาก็แบบ
มูตาม
เต็มที่
มูตามแล้วเขาก็ตามใจอยู่มูมูเผื่อด้วย <laughs> ทำให้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นคู่รักสายมูไปแล้ว
<laughs> เออนิดนึงนิดนึงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ